สวัสดีจากอยู่น่านบูทีครีสอร์ทค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวน้ำตกตาดหลวงนะคะ จุดชมปลาพวง ที่สวยงามในบริเวณเขตอุทยานแห่งชาติดอยภูคาค่ะสำหรับการเดินทางไปยังน้ำตกนะคะ จากอยู่น่านบูทีครีสอร์ทที่พักในอำเภอปัวเดินทางไปยังน้ำตกใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงค่ะ ปัจจุบันน้ำตกตาดหลวงพอไปถึงทางเข้าจะเป็นเอาไม้กั้นไว้ปิดลงไว้เมื่อสักครู่นะคะ เนื่องจากในเขตอุทยานช่วงนี้ยังไม่อนุญาตให้เล่นน้ำค่ะ แต่สามารถเข้าไปให้อาหารปลาได้ จุดซื้ออาหารปลาจะอยู่ที่บ้านพักของเจ้าหน้าที่อุทยานในลานน้ำตกชั้นแรกนะคะ สามารถไปอุดหนุนได้เลยค่ะถุงละ10 บาท แล้วหลังจากได้อาหารปลาเรียบร้อยนะคะ เราก็มานั่งชมบรรยากาศริมน้ำตกกันได้ค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศในช่วงที่ไปมาจะเป็นปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2567 อัปเดตจากเจ้าหน้าที่อุทยานคือยังไม่อนุญาตให้เล่นน้ำเนื่องจากน้ำน้อยนะคะ แต่สามารถเข้ามาชมน้ำตกชมวิวธรรมชาติมาให้อาหารปลาได้ค่ะ บริเวณที่ตั้งของน้ำตกตาดหลวงนะคะ จะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยภูคา ซึ่งถ้าใครเดินทางมาเที่ยวอำเภอปัวจังหวัดน่าน แล้วจะมุ่งหน้าไปยังถนนโค้งหมายเลข 3 จุดของน้ำตกตาดหลวงจะเป็นทางผ่านพอดีค่ะ สังเกตง่ายๆเลยก็คือเป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนทางขึ้นไปถนนโค้งหมายเลข 3 นะคะ ปากทางเข้าจะอยู่ด้านซ้ายมือจะเขียนป้ายว่าโรงเรียนบ้านทุ่งเฮาเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ขับตรงไปนิดนึงจะมีทางเข้าของน้ำตก search จาก Google ไปตาม GPS ได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณน้ำตกนะคะ ของลานชั้นที่ 1 ค่ะ บริเวณน้ำตกยังมีลานชั้นที่ 2 นะคะ แต่ในวิดีโอนี้การบันทึกภาพไม่ได้เดินขึ้นไปให้ดูจะเป็นลานกว้างค่ะ เป็นพื้นที่ที่มีความสวยงาม และแน่นอนค่ะไปเที่ยวที่ไหนจะมีกฎระเบียบให้อ่านปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อธรรมชาติที่สวยงามจะได้มีไว้คงอยู่กับเราไปนานๆ เที่ยวน่านไปกับอยู่น่านบูทีครีสอร์ทในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในโอกาสถัดไป สวัสดีค่ะ